สวัสดีค่ะ หนูน้อยไอริณ โอ้โห สาวสวยของเราวันนี้อายุครบรอบ 9 เดือนแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 19 ตุลาคม 2555 นะคะ โอ้โห คุณไอริณเขาโตเป็นสาวแล้วเหรอ ดูสิ ดูสิ ไอริณจ๋า ยิ้มหน่อย อันนั้นนั่นแน่นั่นแน่ อันนั้นนั่นแน่นั่นแน่ โอ้โห โอ้โห ดูทำหน้า ลมพัดแรงอะสิเราอะ นั่นแน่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 โอ้โห ยิ้มเก่งจริงๆ โอ้โห เป็นสาวแล้วเหรอ วันนี้เขา9 เดือนเต็มแล้วนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ ของเล่นเขาเยอะจริงๆเลยนะ นั่งเก่งแล้วดูสิ โอ้โห สาวสวยของเราที่หนึ่งเลยที่หนึ่งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้ไม่กล้องด้วย โอ้โห เก่งจริงๆเลย ไหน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 ปีนให้ดูหน่อยสิ คนเก่งเขาปีนให้ดูหน่อยสิ ไอริณจ๋า คุณแม่รักไอริณนะ ไอริณจ๋า ไอริณขา ไอริณขา เดี๋ยวทำหน้า เดี๋ยวทำหน้า